มื้อนี้ย่างเข้าสวนแต่เช้าค่ะ กระโปรง ใส่กระโปรงค่ะ ขอบคุณพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งแล้วกะยอดไลค์ยอดวิวกะขึ้นอยู่ตั๊วล่ะค่ะ ขึ้นอยู่ยังว่ามื้อนี้ แม่แจ๋วละดีใจหายกันยังว่า <laughs> กินกาแฟแล้วก็เลยย่างเลาะสวนเนาะ พาพี่น้องย่างเลาะสวน สะออนบักนาว สะออนบักนาวเจ้าของ สะออนบักนาวแล้วยังสะออนข่าอีกเด้อค่ะ ดอกข่า ดอกข่า จ้ะ สะออนบักนาว สะออนดอกข่า บักม่วงคือสิเบิดแล้วเนาะ บักม่วงนี่คือสิเบิดแล้วค่ะ ปีนี้ได้กินจุใจ บ้านใดก็มีบักม่วง จนว่าผู้ใด <laughs> เอาบักม่วงมาฝากกัน กูเครียดเด้อพะนะว่า <laughs> เป็นคำถากถางเยาะเย้ยหรือว่าให้กันเนาะ <laughs> มันหลาย เอาแนวอื่นก็ได้ดอกนะ บาดนี้บักม่วงหลายก็สิเอาบักม่วงตัวไปฝากหมู่เนาะพี่น้อง แม่นบ่ แม่แจ๋วก็คือกันนั่นแหล้วค่ะ ฝากลูกเต้ากินแหน่ ฝากหมู่กินแหน่ สิไปเฮือนน้องสาว น้องสาวก็เต็มเอเล่อยู่ จนว่าเขาเจ้าได้เฮ็ดได้ตาก <laughs> บักม่วงก็ได้ บัดนี้เบิดแล้วเด้ค่ะ คันเบิดแล้วพันอยากเนาะ คันบ่อึดก็บ่อยาก คันอึดแล้วอยากโลดค่ะ แม่แจ๋วพาย่างคลิปสตรีมก็ได้ หยุดอยู่กับที่บ่ได้ ยุงกัด บ่คือตาเด้ ลาวเอาอยากเอายุงใส่ก้นลาวเด้ <laughs> แม่แจ๋วเฮ็ดบ่เป็นเนาะ ยายแจ๋วเฮ็ดบ่เป็นค่ะ ของลาวนี่เฮ็ดเป็นเลย ลาวเอาใส่ก้น บุ้ย เหลียวเบิ่งไกลๆ พุ้นแม่นกกระยางขาวพุ้น มันจะมาหากินปลา อยู่ซื่อทางเข้าบ้านแม่แจ๋วพอดีเลย นกกระยางขาวมันมาหากินปลายามมื้อเช้าจ้ะ แล้วบัดนี้คันเผลอแน่ก็นกปากห่าง นกปากใหญ่ๆ แหมค่ะ นกปากใหญ่ๆ ก็มา ก็มาดูขนาดเลย อันนี้ก็ได้ ตอนตาลาวเลี้ยงหอยนั่น ให้ว่าบ่ยัง เพิ่นก็มันมาลักกินตั๊วค่ะ มาลักกินแล้วก็มาแสดงเสียงให้เฮาฟังนำเด้ว่าเจ้าของมาลักกิน เยาะเย้ยคักบ่ค่ะ เยาะเย้ยคัก เยาะเย้ยคักก็ยังว่า จ้ะ เช้ามื้อนี้แม่แจ๋วก็พามาตรวจตราบ้านสวนแหน่ค่ะ แดดออกมาก็สะออนแดด เพราะมันครึ้มเนาะค่ะ จักหน่อยก็ครึ้มอีกดอก อันมื้อวานคือกัน ทรงว่าอันแดดอยู่ บ่โดนครึ้ม บ่โดนตก ตกบ่โดนคือกัน หยุดจ้ะ อันนี้อากาศตอนนี้ก็ได้ แต่ว่าได้ข่าวว่าน้ำท่วมทางอื่นก็ โอ้ เป็นห่วงเป็นใย คันว่าน้ำท่วมน้ำเข้านี่ มันเป็นหนหวยคักอีหลีเด้ค่ะ หนหวยคัก บ้านสวนแม่แจ๋วนี่ล่ะ หน้าฝนนี่ หนหวยอีหลี ไคแน่แต่หน้าหนาว บ้านสวนเนาะ บรรยากาศ อุ้ย ดีค่ะ ก่อกองไฟก็ได้ สุดยอดเลยในการก่อกองไฟ อันนี้ก็คนเฮาอาศัยบรรยากาศทุกอย่างค่ะ อาศัยบรรยากาศเกื้อหนุน ธรรมชาติเกื้อหนุน พยายามอยู่กับธรรมชาติที่สุดค่ะ จิตใจเฮาสิได้เบิกบานเด้อ